โรงเรียนวัดคีรีภาวนาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1จังหวัดระยอง ขอนำเสนอโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 18 ปีการศึกษา 2566 ในชื่อโครงงาน ยุวชนคนคุณธรรม น้อมนำจิตอาสา โดยกลุ่มยุวชนคนจิตอาสา โรงเรียนวัดคีรีภาวนาราม ที่ปรึกษาโครงงานประกอบด้วย พระครูปัญญาสุประสิทธิ์ เจ้าคณะอำเภอบ้านค่าย และเจ้าอาวาสวัดคีรีภาวนาราม นางวรรณาเวชศาสตร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคีรีภาวนาราม นางอรวรรณเยาวกร ศึกษานิเทศผู้รับผิดชอบโครงการ นางสวนีทองผล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดคีรีภาวนาราม
กลุ่มยุวชนคนจิตอาสา ขอนำเสนอโครงงานคุณธรรม เรื่องยุวชนคุณธรรมน้อมนำจิตอาสาค่ะ โรงเรียนวัดคีรีภาวนาราม ได้น้อมนำกระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่นที่ว่า การบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่นนั้น เป็นปัจจัยที่สร้างสรรค์ มุ่งความดี มุ่งความเจริญ มีความรักใคร่เผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ซึ่งในที่สุดจะก่อให้เกิดความสามัคคีขึ้นจนเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่สามารถทำให้เรารักษาความเป็นอิสระของชาติบ้านเมืองของเราให้ยืนยงตลอดไปค่ะ
กระแสพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ผนวกกับพระราชปณิธานที่แน่วแน่ของในหลวงรัชกาลที่ 10 ในการสร้างจิตสำนึกและปลูกฝังให้ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน จากโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจทำให้โรงเรียนวัดคีรีภาวนาราม มุ่งมั่นที่จะส่งเสริมและพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมด้านการมีจิตอาสา และเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชน เช่น การปลูกป่าชุมชน รวมถึงการช่วยเหลือเพื่อสาธารณประโยชน์ เช่น การคัดข้าวสารอาหารแห้ง การจัดถุงยังชีพสำหรับแจกจ่ายผู้ยากไร้ตามโครงการต่างๆ ครับ
ของโครงงาน 1. ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักคำว่าให้และตอบแทนน้ำใจผู้อื่นค่ะ 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความเสียสละและมีจิตอาสาค่ะ กลุ่มเป้าหมายค่ะ คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 จำนวน 44 คน ระยะเวลาในการดำเนินงานค่ะ เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ
คุณธรรมอัตลักษณ์และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก โรงเรียนวัดคีรีภาวนาราม มีคุณธรรมอัตลักษณ์ประจำโรงเรียนคือ ด้านการมีจิตอาสา จิตอาสาคือความรู้สึกของบุคคลที่มองเห็นปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสังคม และอยากเข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมในเรื่องต่างๆ เช่น การช่วยสอนหนังสือให้แก่เพื่อน การช่วยเก็บขยะในบริเวณที่ไม่สะอาด การช่วยเหลือผู้อื่น การช่วยภารกิจงานเพื่อส่วนรวมค่ะ
หลักธรรมและคุณธรรมที่นำมาใช้ 1. หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประกอบไปด้วย 1. ความพอเพียง 2. ความพอประมาณ 3. มีภูมิคุ้มกัน โดยมีเงื่อนไขของการตัดสินใจ และดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้อยู่ในระดับพอเพียง 2 ประการค่ะ 1. เงื่อนไขความรู้ 2. เงื่อนไขคุณธรรม 2. หลักอิทธิบาท 4 ประกอบไปด้วย ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสาค่ะ โครงงานใช้หลัก PDCA และ 3 รย ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย Plan Do Check Act และ 3 รย ค่ะ
การดำเนินโครงงาน 1. ทุกคนช่วยระดมความคิดเพื่อศึกษาค้นหาสาเหตุภายในโรงเรียน 2. ทุกคนร่วมกันวางแผนและค้นหาแนวทางการปฏิบัติ 3. สมาชิกทุกคนร่วมกันเขียนเค้าโครงงานเรื่องที่จะทำ 4. สมาชิกทุกคนร่วมกันดำเนินการตามแผนโดยมีการวางแผนไว้ และครูประจำชั้นตรวจงานและบันทึกผล เขียนเค้าโครงเรื่อง 6. ร่วมกันนำเสนอผลงานจิตอาสาของกลุ่มตัวเอง 7. เมื่อทำภารกิจเสร็จทุกครั้งมีการประเมินผลทุกครั้งและประเมินผลในภาพรวมทั้งหมด ตามระยะเวลาที่กำหนดค่ะ
ดำเนินโครงงานพบว่านักเรียนชั้นป .4 ถึง 6 จำนวน 44 คน ได้ตระหนักรู้และเห็นถึงความสำคัญของการมีจิตอาสา คิดเป็นร้อยละ 90 ค่ะ